สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่นาสวยๆนะคะ เป็นรูปแปลงลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินโดยประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะ ที่ดินของเราเข้าออกได้สองทางนะคะ เราจะเข้าถนนลงมาจากถนน ทางหลวงชนบท สามสองหกศูนย์ นะคะ เส้นที่จะวิ่งไปสองพี่น้องนะคะ ข้างปั๊มหวนบุตรดาวิ่งเข้ามาเป็นถนนหินคุกนะคะ เข้าถึงหน้าแปลงที่ดินก็โดยประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ดิน อีกด้านหนึ่งทางด้านทิศเหนือของแปลงนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าแปลงที่ก็มีถนนของสาธารณะนะคะ เข้ามาโดยประมาณ สามสิบ เมตร แต่ถนนด้านนู้นคือเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้งาน ผู้เช่าที่ก็ไม่ได้ใช้งาน ก็ค่อนข้างจะรกหน่อย แต่ถ้าผู้ซื้อมาปรับปรุงและสามารถเข้าเอ่อถนนสาธารณะทางฝั่งนู้นก็ลงหน้าแปลงที่ถึงโดยประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ เรามีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงที่เลย แล้วลงมาจากทางหลวงชนบท สามสองหกศูนย์ นะคะ ลงมาเป็นถนนหินคุกนะคะ ข้างปตทนะคะ หวนบุตรดา ลงมาถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ถึงแปลงที่ดินเรา ที่ดินแปลงนี้ห่างจากอบต.รั้วใหญ่โดยประมาณ หกจุดห้า กิโลนะคะ อยู่ในเขตตำบลรั้วใหญ่นะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เราขายในราคาไร่ละ สี่แสน บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นโฉนดคุดแดง โฉนดไม่ติดภาระใดๆนะคะ พร้อมโอนนะคะ ที่สวยนะคะ ทำนาได้สามรอบน้ำไม่ท่วมนะคะ สามารถ เอ่อซื้อไว้เก็งกำไร ซื้อไว้แบ่งจัดล็อกขายได้นะคะ ซื้อไว้ทำหมู่บ้านจัดสรรได้สำหรับนายทุนที่ซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ หรือลูกค้าท่านใดต้องการซื้อไว้ให้เกษตรกรเช่าต่อนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอเมือง โดยประมาณ สิบสอง กิโลนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองสุพรรณถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ สิบ สิบสาม นาทีนะคะ ห่างจาก เอ่อโลตัสโรบินสันโดยประมาณ สิบสอง กิโลเช่นกันนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ แปดสิบห้า กิโลนะคะ จากกรุงเทพมานะคะ เซ็นทรัลบางใหญ่นะคะ ล้อมรอบไปด้วย เอ่อ ชุมชนนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลปั๊มน้ำมัน เอ่อ เซเว่น ก็ห่างโดยประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากที่อยากได้ที่สวยราคาเจ้าของขายเองในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ บายทิพย์อ่างทองนะคะ ค่ะติดต่อสอบถามรายละเอียด ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิพย์นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ